ปวงข้าพระพุทธเจ้า คณะสงฆ์ พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาวัดหนองกะขะ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน เป็นฉัตรแก้ว ร่มเกล้า
พี่ขอโทษนะ
แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์นิกรชาวไทยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะสงฆ์ และอุบาสกอุบาสิกา วัดหนองกะขะ ถวายความเคารพ
ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัปปปัตโต ปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตเต ปทากิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเต
วรพุทธเจ้า
เอา มโนรศีรการ เอาพระภูมิบาทภูมิบาททิเล เทบรมชาปิน พระสย มิน สโยสยินยง เย็นศิราภาพบริบาล องพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงเสด็จ ดัง วังพระเรือหรือไทย ดุจถวายชัยชัยโย
ถวายความเคารพ ขอเชิญกลับที่นั่งได้
ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ